กลับชาติมาเกิดใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะร้องเพลงกลับชาติมาเกิดใหม่กันนะคะ เธอโดนต่อย เธอนอนต่อยไป ฉัน กลับชาติมาเกิดใหม่ แต่ ฉันกลับชาติมาเกิดใหม่ ตอนที่ยังมา จนแก่
โอ้ยโอ้ ตามัน
ฉันโดนแก๊งยากูซ่าต่อย มา แต่แก๊งยากูซ่า มาต่อยฉัน ฉันเจ็บ ปากฉันเกือบจะตายฉันเป็น เด็กอยู่ฉันเข้ามหาวิทยาลัยแล้วแต่ เราเข้ามหาวิทยาลัยแล้ววันนี้เราก็จะร้อง เพลงว่า ทำไมเราถึงกลับชาติมาเกิดใหม่ เริ่มแรกก็คือฉันกลับชาติมาเกิดใหม่ มาพลอยวิ่งหนีฉันโกรธ ฉันโกรธมาพลอยมาพลอยวิ่งหนี ฉันชนมันชนมากฉันต่อยแก๊งยากูซ่าตายและ ไม่ จะกลับชาติมาเกิดใหม่ แต่ฉันทำบุญมาเยอะฉันกลับชาติมาเกิดใหม่เป็นนักเรียนประถม แต่เด็ก ต้องปกคุมฉันให้ได้ ฉันเป็นเพียงแค่คนเดียวที่โดนแก๊งยากูซ่าต่อย โหยอะไรจะไปร้องเพลงขนาดนี้นะ เอาเลือกให้ก็ได้ เอาเลือกให้ก็ได้ เราเอานี่ให้แล้ว What? ทำไมเราถึงโดนม้าพลอยนั่นเหรอ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ฟัง ม้าพลอยนะเหรอ เราชื่อยานยี ส่วนเพื่อนเราชื่อว่ายานไทย วันนี้เราจะมาเล่าว่าทำไมเราถึงได้โหดขนาดนี้ ความจริงฉันเป็นยันจังที่ฆ่าคนมาตั้งแต่ร้อยพันปี แต่ฉันถูกเปลี่ยนชื่อ ฉันก็เลยไม่เป็นยันจัง